สวัสดีครับ ผมแป๊ะนะครับ จากเต็นท์เคออโต้คาร์ชลบุรีครับ วันนี้มารีวิวกับรถอีกหนึ่งคันครับ แบรนด์ยอดฮิตครับ คือแบรนด์โตโยต้ารุ่นก็ยอดฮิตครับ Toyota Yaris ATIV 1.2 ประหยัดน้ำมันสุดๆครับ ตัวนี้ 20 กว่ากิโลลิตรนะครับ ตอนนี้น้ำมันแพงต้องเล่นอย่างนี้กันครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็กยางใหม่ และข้อสำคัญไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลเบาะหนัง เซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้า รีโมท ครบชุดเลยผ่อนเดือนละแค่ 6,000 กว่าบาทขอย้ำครับผม book service อยู่ครบหมดครับ เบาะหนังสวยๆ นะครับ ตะเข็บคู่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำพวงมาลัย multifunction ครบหมด สนใจอย่าลืมนะครับ ผ่อนเดือนหนึ่งแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ กับ Toyota Yaris ATIV ปีผลิต 17.18 มือเดียวป้ายแดงวิ่ง 60,000 โลครับ เอกสารที่ใช้ในการซื้อขายครับ ถ้าซื้อเงินผ่อนนะครับ บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน Statement ย้อนหลัง 3 เดือนไม่ต้องใช้คนค้ำครับ ซื้อสดก็ได้ครับ ไม่ต้องเสีย VAT ครับ สนใจนะครับเบอร์โทรครับ 0817617922 ผมแป๊ะนะครับ รอรับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ฝากไว้กับ Toyota Yaris ATIV รุ่นประหยัดสุดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ